สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตอาบน้ำทารก แผนกทารกแรกเกิด โรงพยาบาลเอกชัยค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ในการอาบน้ำทารก มีดังต่อไปนี้ สบู่เหลว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ สำลีก้านใหญ่ สำลีก้านเล็ก หวีทารก สำลีชุบน้ำต้มสุก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เสื้อผ้าทารก ผ้าห่อตัวทารก ช่วงเวลาอาบน้ำเป็นช่วงเวลาอากาศไม่เย็น น้ำที่ใช้อาบอุณหภูมิค่อนข้างอุ่น ทดสอบด้วยหลังมือ ทดสอบด้วยข้อศอก ขั้นตอนในการอาบน้ำทารก ห่อตัวทารกให้มั่นคง แล้วอุ้มทารกในท่าอุ้มลูกฟุตบอล เช็ดทำความสะอาดบริเวณใบหน้า สระผมแล้วเช็ดให้แห้ง อุ้มทารกลงอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ แล้วฟอกสบู่ด้านหน้าลำตัว เน้นบริเวณข้อพับต่างๆ แล้วล้างออกด้วยน้ำให้สะอาด ฟอกสบู่ด้านหลังลำตัว แล้วล้างน้ำให้สะอาดจนหมดฟองสบู่ อุ้มทารกขึ้นจากอ่างอาบน้ำ เช็ดตัวให้แห้งอย่างรวดเร็ว แล้วเปลี่ยนผ้าเช็ดตัว เช็ดตาด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกจากหัวตาไปหางตา ไม่เช็ดย้อนไปมา เช็ดใบหูด้านนอกด้วยสำลีก้านใหญ่ ไม่แหย่เข้าไปในรูหู เช็ดทำความสะอาดรูจมูกด้วยสำลีก้านเล็ก เช็ดสะดือด้วยสำลีก้านใหญ่ชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์จากปลายสะดือสู่โคนสะดือจนสะอาด ใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เตรียมไว้ ใส่เสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย ห่อตัวทารกด้วยผ้าห่อตัวที่เตรียมไว้เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย วิธีจับเรอในทารก ถ้าอุ้มพาดบ่า ตัวลูกจะแนบกับอกแม่ ส่วนคางจะพาดไว้ที่บ่า ใช้มือข้างหนึ่งประคองศีรษะลูก อีกมือลูบหลังเบาๆ ถ้าอุ้มลูกนั่งตัก อุ้มลูกให้นั่งตักแม่ ใช้มือข้างซ้ายประคองคางลูก แล้วจับตัวลูกเอนมาด้านหน้าเล็กน้อย ใช้มือขวาลูบหลังลูกเบาๆ การเปลี่ยนผ้าอ้อมทารก ถอดผ้าอ้อมเก่า ออกให้เรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดโดยใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกหรือทิชชู่เปียกทำความสะอาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ทาครีมหรือวัสลีนเจลลี่เพื่อป้องกันผื่นผ้าอ้อมบางๆ สวมผ้าอ้อมผืนใหม่ จากนั้นติดเทปกาวให้กระชับพอดี นำผ้าอ้อมที่สกปรกทิ้งแล้วล้างมือให้สะอาด การทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ในเพศหญิง เช็ดอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง โดยใช้สำลีชุบน้ำต้มสุก เช็ดคราบอุจจาระและปัสสาวะออกจากแคมด้านนอก ด้านในและตรงกลาง ทารกทารกเพศหญิงยังมีคราบไขธรรมชาติติดอยู่ และจะหายไปเอง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ การทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย เช็ดอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย โดยใช้นิ้วมือหนึ่งข้างดึงหนังหุ้มปลายลงเล็กน้อย ใช้มืออีกข้างหยิบสำลีชุบน้ำต้มสุก เช็ดสารคัดหลั่งสีขาวที่ติดอยู่บริเวณท่อปัสสาวะเบาๆ การห่อตัวทารกอย่างง่ายมีสองแบบดังนี้ ห่อแบบเปิดศีรษะ และห่อแบบคลุมทั้งศีรษะ ห่อแบบเปิดศีรษะ วางทารกนอนหงาย ห่อแขนซ้าย ห่อทับแขนขวา ห่อส่วนปลายเท้า ห่อแบบคลุมทั้งศีรษะ วางทารกในท่านอนหงาย ห่อทับแขนซ้าย ห่อทับแขนขวา ห่อส่วนปลายเท้า การห่อตัวทารกช่วยให้รู้สึกอบอุ่น มั่นคง ปลอดภัยและหลับได้ดี สมุดบันทึกสุขภาพลูกรัก บันทึกการรับวัคซีน ในทารกแรกเกิดจะได้รับสามชนิดได้แก่ วิตามินเค ฉีดที่ต้นขาข้างขวา เพื่อป้องกันเลือดออกในสมอง วัคซีน บี ซี จี ที่ต้นแขนข้างซ้าย ป้องกันวัณโรค ประมาณ สี่ สัปดาห์จะมีตุ่มแดงหรือตุ่มหนองขึ้น อาจแตกได้ ให้เช็ดด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วทุกครั้งหลังอาบน้ำ และตุ่มจะยุบเองภายใน สามถึงหก สัปดาห์ ห้ามแกะหรือบ่งออก วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี ฉีดที่ต้นขาข้างซ้าย หน้าบันทึกลูกรัก จะมีประวัติการคลอดของทารก กุมารแพทย์ โรงพยาบาลที่คลอด วันที่และเวลาที่ทารกคลอด มีน้ำหนักแรกเกิด ความยาว ความยาวรอบศีรษะ ความยาวรอบอก และหมู่เลือดของทารก หน้าตรวจคัดกรองการได้ยิน หรือ โอ เอ อี Screening คือการตรวจคัดกรองการได้ยินด้วย Otoacoustic Emission เป็นการตรวจการทำงานของหูชั้นใน โดยการส่งเสียงเข้าไป และวัดเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น สามารถทำได้รวดเร็วและไม่เจ็บปวด ผลการตรวจ Pass หรือผ่าน หมายถึงพบเสียงสะท้อนปกติ แสดงว่าการได้ยินอาจปกติ Refer หรือไม่ผ่าน หมายถึง ไม่พบเสียงสะท้อน หรือเสียงสะท้อนน้อยกว่าปกติ แสดงว่าจำเป็นต้องตรวจซ้ำ หรือตรวจเพิ่มเติม เพื่อประเมินว่ามีปัญหาการได้ยินหรือไม่ กรณีที่ยังตรวจไม่ผ่าน ไม่ได้หมายความว่ามีปัญหาด้านการได้ยินเสมอไป ทางโรงพยาบาลจะนัดตรวจซ้ำอีกครั้งที่อายุ เจ็ด วันหลังคลอด และ หนึ่ง เดือนตามลำดับ กรณี หนึ่ง เดือนยังตรวจไม่ผ่าน อาจส่งตรวจด้วยเครื่องวัด เอ เอ บี อาร์ หรือเครื่องตรวจวัดความดันหูชั้นกลาง ทิมพาโนเมทรี ซึ่งขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกุมารแพทย์ การคัดกรองโรคเอ๋อ เป็นการคัดกรองภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนแต่กำเนิด ทำโดยการเจาะเลือดใส่แผ่นกระดาษซับเลือด เมื่อทารกอายุ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วนำส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผลผิดปกติ แจ้งผลภายใน สอง สัปดาห์ โดยพยาบาลแผนกทารกแรกเกิด จะโทรติดตามให้ผู้ปกครอง นำทารกมาเจาะเลือดตรวจซ้ำเป็นซีรั่มเพื่อยืนยัน หากผลผิดปกติ จะเริ่มรักษาด้วยการให้ยาฮอร์โมนทดแทน ซึ่งจะช่วยป้องกันภาวะปัญญาอ่อนได้ กรณีผลปกติ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ แจ้งผลหลังหนึ่งเดือน หากผู้ปกครองต้องการทราบผล สอบถามได้ที่กุมารแพทย์เจ้าของไข้ได้ ลักษณะปกติที่พบในทารก หรือ normal finding ดังนี้ Erythema toxicum neonatorum คือผื่นแดงที่พบบ่อย และไม่เป็นอันตรายในทารกแรกเกิด ซึ่งมักปรากฏในช่วง สองถึงสี่ วันแรกหลังคลอด ลักษณะเด่นคือ มีตุ่มแดง หรือตุ่มหนองเล็กๆ มีหนองสีขาวเหลืองอยู่ข้างใน ล้อมรอบด้วยวงสีแดง ผื่นสามารถขึ้นได้ทั่วตามร่างกาย ยกเว้นฝ่ามือและฝ่าเท้า และมักหายไปเองภายใน ห้าถึงสิบสี่ วันโดยไม่ต้องรักษา Mongolian Spot คือปานดำแต่กำเนิดชนิดหนึ่ง ซึ่งมักพบบ่อยในทารก โดยมีลักษณะเป็นผื่นราบสีน้ำเงินอมเทาถึงดำ บริเวณก้น หลัง หรือสะโพก ปานนี้ไม่ใช่เนื้องอกร้ายแรง และมักจะค่อยๆจางหายไปเองเมื่อเด็กโตขึ้น แต่ในบางกรณีอาจคงอยู่นานจนถึงวัยผู้ใหญ่ Epstein Pearl หรือตุ่มขาวในปาก คือตุ่มสีขาวหรือเหลืองขนาดเล็กที่ไม่เป็นอันตราย ซึ่งเกิดจากสารเคราตินสะสมอยู่บนเหงือกหรือเพดานปากของทารก ตุ่มเหล่านี้จะหายไปเองภายในไม่กี่สัปดาห์หลังคลอด และไม่ต้องทำการรักษาใดๆ เนื้อหาทั้งหมดนี้ รวบรวมมาเป็นข้อมูล เพื่อสนับสนุนให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงดูทารกเบื้องต้น หากมีข้อสงสัย ติดต่อสอบถาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ต่อแผนกทารกแรกเกิด หรือติดต่อสอบถามกุมารแพทย์เจ้าของไข้ได้ในเวลาทำการ ด้วยความปรารถนาดีจากแผนกทารกแรกเกิด โรงพยาบาลเอกชัย สัมผัสจากใจ ห่วงใยดูแลคุณ